こんにちはสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่หมอดูประจำตัวคุณ Tiny Milly ค่ะ วันนี้ก็มาในรูปแบบที่แปลกตานิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูดวงกันนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะ อันดับแรกเลยตั้งจิตตั้งสมาธินะคะ ขอ energy card ของคุณหนึ่งใบนะ และไพ่ขึ้นมาค่ะแปดดาบ เหมือนคุณเหนื่อยแล้วคุณท้อกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ช่วงนี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาหรือเปล่าคะเพราะไพ่ขึ้นมาว่าคุณดูเหนื่อย คุณดูท้อ คุณดูหาทางออกไม่ได้ คุณดูเหมือนแบบไม่อยากจะทำอะไรเลยอะ energy ในตัวคุณมันบ่งบอกว่าตัวคุณเหมือนเหมือนเหนื่อยมาก ๆ กับภาวะที่เป็นอยู่ในช่วงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรยังไงกันแน่ทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้ Hermit สิบไม้เท้า ห้าเหรียญ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์เหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หรือคุณรู้สึกว่าบางอย่างมันดูช้าๆ มันดูไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณ มันดูแบบเลื่อยเปื่อยไปหมด จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณท้อกับมัน คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความชัดเจน หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณปวดหัว คุณรู้สึกว่าคุณปวดใจกับมันหรือเปล่า หรือว่ามีใครมาแบบทำให้คุณรู้สึกว่าอุ๊ยพยายามจนไม่รู้จะพยายามยังไงแล้วอะไรแบบนี้ ขอดูหน่อยว่าในกรณีที่คุณมีคนให้คิดถึงอยู่ คุณคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ราชาถือเหรียญเขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานหรือเปล่าหกถ้วย แล้วก็ Tower มันเหมือนกับตัวเขาอาจจะแบบคิดถึงคุณนะ แต่เขาก็อยากจะโฟกัสกับการงานมากกว่าหรือเปล่า พอได้ไพ่ Tower ขึ้นมาเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะมันเหมือนมันเหนื่อยกับการที่ต้องพยายามเหมือนกัน เหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคุณทั้งเขาเหนื่อยทั้งคู่ กรณีแฟนเก่ารักเก่าหรือเขาอาจจะยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะโฟกัสชีวิตส่วนตัวเขามากกว่า เพราะว่าเขาอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องเงินมีประเด็นการเงินไหม เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าเขาอาจจะอยากโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเขามากกว่าหรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้นมาลี่มองว่าตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เขาแบบอยากพักณเวลานี้เป็นเวลาที่เขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับการที่จะเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันว่าในทุกๆความสัมพันธ์เดือนนี้อะไรจะเกิดขึ้นขอไพ่ห้าใบนะคะ และในทุกๆความสัมพันธ์ไพ่ขึ้นมา ราชาถือถ้วยเก้าดาบ อือหืออัศวินถือเหรียญ Lover แล้วก็ Nine of Cups เอาคนโสดก่อนเลย คนโสดคุณอาจจะมีคนที่อายุมากกว่าหรือว่าเท่ากันเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ มีราชาถือถ้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวเอเชียหรือเปล่า หรือเอ่ออาจจะเป็นคนที่แบบตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นไอ้ตี๋ไอ้หมวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อได้ไพ่ขึ้นมาว่าเขาจะเข้ามาแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ ได้ไพ่ Lover อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราว อัศวินถือถ้วยจะเป็นคนค่อนข้างโรแมนติกนะคะ อัศวินถือเหรียญอาจจะเป็นสายเปย์หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะยังไม่เหงาใจ แต่ว่ายังมีเก้าดาบนะ แปลว่าเข้ามาแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ในความสัมพันธ์ของคนที่รอแฟนเก่าลี่รู้สึกว่าในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันนะ นะมีอัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ อาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องประเด็นการงาน เรื่องเรื่องส่วนตัว เรื่องอะไรแบบเนี้ยนะคะ และในอีกในหนึ่งก็คือมีไพ่ King Cups ขึ้นมาด้วย อาจจะได้พูดคุยกันไปในเวที่ดีขึ้น แต่ได้ไพ่เก้าดาบขึ้นมา มันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เขายังคิดถึงคุณ คุณยังคิดถึงเขาได้พูดคุยกัน แต่ยังไม่มีความชัดเจนนะ แต่ก็ไปในทางที่ดีขึ้นนะ เพราะว่าสัญญาณมันดีขึ้น ก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้มีการแบบในเดือนต่อไปอาจจะไม่แน่เนาะ แต่ว่าในเดือนนี้ก็มองว่าสัญญาณดีชัดเจน มีความสวีทหวานอะไรอย่างเงี้ยกันมากขึ้นนะ ต่อไปคนที่แอบรักแอบชอบหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนต่างๆ ลี่มองว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่สัญญาณดีมากๆเลยนะ มันเหมือนกับว่าเออเขาจะเริ่มพูดคุยกับคุณมากขึ้น แม้ว่ามันจะยังไม่ชัดเจนทำให้คุณยังต้องคลุมเครือ แต่ว่า มันเหมือนกับมันจะมีสัญญาณบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเข้าหาคุณ อาจจะเป็นแบบการอ่อยกัน การอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการแบบได้คุยกันเล็กๆน้อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการที่แบบว่าได้แบบได้สนทนากันในบทสนทนาที่มันแบบอาจจะดีฟมากขึ้นอะไรแบบนั้น ก็มองว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่ในเดือนนี้อาจจะได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ต้องมาลองดูกันนะคะ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ความสัมพันธ์ราบรื่นดีนะ อาจจะมีไพ่เก้าดาบขึ้นมาเป็นกังวลว่าคุยกันแล้วมันอาจจะมีอึดอัดใจทะเลาะกันบ้างแอบไปคิดมากบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็มองว่าความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่อยู่นะ ก็น่าจะไปทางที่ดีได้เช่นกันนะคะอ่ะทีนี้มาดู มาดูกันว่า เออ แล้วถ้าเป็นนะคะ แล้วถ้าเป็นใน เอ่อ บทสรุปนะ บทสรุปของความสัมพันธ์โดยรวมจะเป็นยังไงนะ สรุปแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ จะเป็นอะไรยังไง โอ้ สามถ้วยแล้วว่า อัศวินถือถ้วยขึ้นมาอีกแล้วว่า ก็สมหวังไปเลยสิคะรออะไรนะสามถ้วยขึ้นมาแล้วอัศวินถือถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ราชินีถือถ้วยนะคะนะถ้าคุณไม่คิดมากจนเกินไปนะไม่วิตกจนเกินไปไม่เก็บมาคิดมาเครียดจนเกินไปเดือนนี้มันต้องมีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นมองว่าในเดือนนี้ใครที่เลือกกองนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีในความรักความสัมพันธ์เป็นกำลังใจให้ค่ะนะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นเลยมาดูราศีที่ถูกโฉลกราศีที่ถูกต้องตรงกับดวงของคุณดีกว่าว่าจะมีชาว คนที่เกิดในวันอะไรนะคะราศีอะไรกันบ้างนะคะมาดูกัน โอเค โอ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  ใบแรกขึ้นมาค่ะ เป็นคนที่เกิดใน ราศีสิงห์นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในวันพุธ ใบที่สองค่ะเป็นชาวราศีพฤษภหรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์ ใบที่สามค่ะ เอาล่ะเรามีชาวราศีสิงห์อีกแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในวันเสาร์ และใบสุดท้าย เป็นชาวราศี ชาวราศีมีนนะคะเป็นชาวราศีมีนนะคะหรือว่าเป็นคนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ลองดูดูกันแล้วก็อาจจะมีวันของคุณวันของเขานะคะเดือนของคุณเดือนของเขานะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะนี่ก็คือภาพรวมของเดือนสิงหาคมนะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูดวงกันแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายค่ะ